สภาพเช้านี้ในบ่อพ่อแม่พันธุ์ของน้านิดค่ะ แม่แม่จิ้งหรีด ทยอยวางไข่ <laughs> ทำคลอดกันเองซะแหละ ยังไม่ลองไข่นะ ถาดน้ำมันแห้งไงเขาชอบที่ชื้นๆเขาจะหาที่ชื้นๆในการวางไข่สำหรับแมลงที่แก่จัดเต็มที่จะเป็นลักษณะนี้ นะเดี๋ยวตอนเย็นจะทำคลอดให้ ตอนนี้เก็บรวบรวมมาได้ ปริมาณเยอะมากโขนี่คือไข่จิ้งหรีดล้วนๆไข่ใส่ถาดน้ำรวบรวมมา เม็ดเหลืองๆแบบนี้ ไข่จิ้งหรีดถ้าเกิดเราจะไปเลี้ยงต่ออะ แล้วเราจะเอาแบบนี้ไปอบมันไม่ฟักนะคะแจ้งก่อนเลยมันไม่ฟักเราต้องใช้เป็นวัสดุอย่างอื่นซึ่งนิยมใช้เป็นขุยมะพร้าวผสมกับน้ำแล้วก็ให้แม่แม่ไข่อะวาง พอวางไข่เสร็จก็จะสู่ขั้นตอนการอบอบ เจ็ดแปด วันโดยปกติก็ฟักถ้าหน้าหนาวก็ยาวหน่อย แต่ถ้าอบแบบเพียวๆล้วนๆเม็ดไข่เป้งๆแบบนี้ไม่ฟักยังไงก็ไม่ฟัก นี่ค่ะ กินไม่ได้ด้วยนะหลายๆท่านบอกว่ากินเหมือนไข่มดแดงได้ไหมก็คือถามว่ากินอ่ะกินได้แต่มันไม่อร่อย เราจะบอกว่ากินไม่ได้ก็ไม่ถูกกินได้แต่มันไม่อร่อยแล้วก็ไม่เป็นที่ ไม่ไม่เป็นที่นิยมไม่คิดว่าจะกินด้วยนะเราก็จะแค่เก็บไว้ทำพันธุ์ ถ้าเกิดว่าไม่เก็บทำพันธุ์ก็ต้องทิ้งเราก็ลองเอาใหม่ เนี่ยค่ะเม็ดไข่ที่สมบูรณ์จะเป็นลักษณะนี้เม็ดเป้งๆเม็ดอวบๆสีเหลืองๆแบบนี้นะจ๊ะ